บทที่6ธรรมจักกับปวัตณสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังพระควาภาราณสยังวิหรติอิสิปตะเนมิคทาเยสรักโผพระควาปัจจวัคคีเยพิคูอามันเตสิเทวมเมพิคเวอันตา ปภะสิเตนะนะเสวิตตพาโยจายังการเมสุกามะสุคันลิกานุโยโคฮ,ฮีโนคัมโมโปทุชนิโกอนาริโยอนัทธสัทธิโตโยจายังอัตตะนิอัตตะกิระ มะธานุโอโคทุกโโอ,อนะริโยอนัตตะสังติโตเอเตเตภิเกเวอุโภอันเตอนุปะคมะัมะมัชชิมาปฏิปทาสัทธะเตเนอภิสัมพุทธาจักขุกะระนี <c oughs> ยานักกะ ระณีอุปะสะมายะอพินยายะสัมโพธยะนิพ,พะนายะสังวัตติกะกะตามาจะสาพิฆเวมัชิมาปฏิปทาะถาขะเตนะอภิสัมพุทธาจะขุกะระณียานณกะระณี อุปสะมายะอภิญญายะสัมโพทายะนิพพานายะสังวัตติอะยะมีวะอริโยอ,อักขังทิโกมัคโขเสยยะทีทังสัมมาทิฐิสัมมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากรรมันโตสัมมาอาชิโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโผสาภิกขเวมัชิมาปฏิปทาตถาตะเตนะอภิสัมปุทธ,ธาจากขุกระณียา,า,กาณกระนีอุปปะมายะอภิน ยายะสัมโพยายะนิพานายะสังวัตติจิทังโหปนะกิทเวทุกขังอริยศาสตร์ัจจังชาปิติทุกขาชาราปิทุกขามารมันติทุกขังโสกปริเทวะทุกขโมนมัมสุบายาสาปิทุกขาอัปิเยหิ สัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยมปิจังนะระนกะพติตามปิทุกขงังสังคิเต е นะปัตตุปาทานักขันพาทุกขาอิทางโขงบรรพิกเวทุกขะมุทโยอริยสัจจัง ยายังตัญหาโปโนพาวิกานันทิราคะสะหะขะตาสันระตัดลาพินันทิมีเสยยทีทางกามตัญหาพระวันตัญหาพิวะวะตันหาอิทังโพปะนะพิฆเวทุกขะนิโรโพ <c oughs> อริยสัตดังโยสัตสา เยวะสัญหายะอัเสสะวิราคานิโรโถจาโคปตินัสสตโคมุติอาณาละโยอิทังโขปนะพิขเวทุกนิโรทคามินีปฏิปทาอริยสัจจ oh ังอะมะเววะอริโยอัจังคิโกมัโขเสยยทีทาง สัมมาทิทสสัมมาสังกัปโปสัมมาวจจาสัมมากันโตสัมมาชีวสัมมายามโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมพิกเวบุคเทอนันตสุเตจุธรรมเมสุจักขงอุปทายานางังอุปปทาทิปัญญาอุปปทาทิวิชาอุปปทาทิ อโลโกอุป,ปาติตังโขปะนิทังทุกทุกขังอริยสัจจังปะลิเยยันติเมพิคเวบุพเทอนนุตสุเตสุธรรมเมสุจังจักูงอุทัภปาทิยานังอุ อุัปปทิปัญญาอุทัปปะทิวิชาอุทุปปะทิอโลโกอุทุปปะทิตังโขปานิตังปุกุกขังอริยะสัจจังปริยันตาตันติเมพิกเวบุคเทอานานุสุเตสุธรรมเมสุจังปุอุทัปปะทิอานังอุทัปปะทิปัญญาอุทุปปตทิวิชาอุทุปปะทิอโลโกอุทุปปะทิกิทางทุก ขาสะบุทยโยและอริยสัจจันติเมพิทเวบุพเทอน,นันตสุเตตุธรรมเมสุจังขุงอุทุปาทิญานังอุทุปาทิปัญญาอุทุปาทิวิชาอุทุปาทิอโลโกอุทาปาทิตังโขปะนิทังทุกธะ สมุทโยอริยสัจจังปะหาสับพันติเมพิชเวบุกเทอณะลุกสุเจสุทาเมเสสุจักขุงอุทาปาทิอานางอุทุปาติปัญญาอุทุปาติวิชาอุทุปาติอโลโกอุทุปาติตังโขปานิตังทุกขะสมุทโยอริยสัจจะปะทินันเต เมพิกเวบุคเพอนะนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทุปาติยานางอุทุปาติปัญญาอุทุปาติอิชาอุทุปาติอโ,โรโกอ,อุทุปาติอิทางนุขะมิโรโทอริยสัจจันติเมพิกเวบุพเพอนาุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทุปาติ ยานางอุกุปปาติปัญญาอุกุปปาติอิาชาอุกุปปาติอโลโกโอุกุปาปาติตังโขปานิตังทุกพาณิโรโถอริยะสัจจังสัจจิกาสัพพันติเมพิคเวบุเถบุเถอานาะุสุเตสุธรมเมสุ จังขุงโอทุปปาทิยานางอทุปปาติปัญญาออทุปปาติวิชาออทุปปาติอโลโกออทุปปาติตังโขปะนิตังปุกคณิโรโธอริยสัจจังสัจจิจักตันติเมพิทเวบุคเทอนะนุตสุเตสุธเมสุจกขุงออทุปปาทิยานางออทุปปาติปัญญาออทุปปาติวิชาออทุปปาทิอโรโกออทุปปาติ อิทังลุคะนิโรทาคาไมนีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิขเวบุเคอณะนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุบุปาติยานังอุบุปาติปัญญาอุบุปาติวิชาอุบุปาติอโลโกอุบุปาติตังโขปานิตังทุคขนิโรทมาจิมมปฏิปทาอริยสัจจัง พระเวศัพ์พันติเมพิกเเวบุคเทอนะนุสสุเตสุธรรมเมสูจากของอุทุปปาทิยานังอุทุปปาติปัญญาอุทุปปาติวิชาอุทุปปาติอโลโกอุทุปปาติตัง,งโผปะนิตังทุกขณีโรทัคาไมมีปฏิปาทะอริยะสัจจังพระวิจันมิเมพิกเเวบุคเทอนานุสสูเตสุธรรมเมสุจากขง อุทัปาติยานางอุทุปปาติปัญญาอุทุปปาติอิชาอุทุปปาติอโรโกอุทุปปาติยาวกีวันจะมีพิกขเวอิเมสุจตูสุอริย,ยสัตเจสุเอวันติปะริวันทงังอัทาอาวาทาสากรังยะพาปูจัง ยายสัจจนาณสุวิสุทธังอโหสิเมวะตาวหังทิเเวจะวะเกโรเกสามะเกสหมะเกสัตส,สะมะนะภาณะมิยาปะชายาสเทวะนุสายะยานุตรังสัมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโภต จักยาสิงยาโตจักโหโมเมพิขเวนิเมสุจักตูสุอริยสัจเจสุอวันติปะริวังทะวทะถาสการังยะพาภูตังยาณทัศนังสุวิสุดทางังอโหสิอัทาหังพิขเวสัเท วะเกโกเรสามารเกสะโทม,มะเกสัตสะมณะานะรามะนิยาปะชายะสะเมวะมะนุสสายะอนุตรังสัมมาสัมโพพิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณนนจักปะนะเม ทัศนังอุทา,าธิากุปาเมวิมุติอายะมันติมาชาตินัตทิธานิปุนับพโวติอิทธมะโวจะพักวาอัตตมนาปัจจะวัคคียาภิกขุพักวโตสาภาสิตังพระ นิวันทุงอิมัตมิจจะปณะเวยาการะมัสมิงพัญยะมานีอายัตมะโตโกนทันยศวิวิร <c oughs> าชังวิตะมะรังธรรมมังจากสูงอุทะปาธิยังกินจิสมุทยธรรมมังสัมพันตัง วิโรธธรรมมันติปวัติเตจะอัคกวตาธรรมจักเกภุมาเทวาจัตถะมะนุษสาเวสุงเอตัมพัคกวตาภารณาสิยังอิสิปะะนีิุขะทาเยอุนุตรังธรรมจักกังประวัต ติตังอปปติวตัติยังสามเณีนะวาพรามณีนะวาเทนะวามาเรนะวาพรมนามาเกนะจิวาโลกัดมินติภูมมานางเทวานางสันทังสุวาตาตุมะหาราชิกาเทสัตถามนุษย์สาเวสุง จตุมะมหาชิกานังเทวานังสัตทังสุวาตวหิงสาเทวาสัตถมนุษาเวสุงตาวติงสนังเทวานังสัตทังสุวายามาเทวาสัตถรมนุษาเวสุงยามาังเทวานังสัตทังสุวาสุ ตุสิตาเทวาสัตถะมนุษาเวสุงสุสิตานังเทวานังสัตทังสุวานิมาณะรตีเทวาสัตถะมนุษาเวสุงนิมมานารตีนังเทวานังสัตถังสุวาปริ นิมมิติสว,วัสดีเทวาสัตธธร,รมะมนุสสาวงประนิมมิติวัสวัสดีนางเทวานางสัตธ,ธังสุวาภุมกายกาเทวาสัตถมานุสสาวสงเอตามพะควาภารานจิยังอิสิปะตะเนคิ มิขะทาเยอนุตรัง <c oughs> ธรรมะจัก,กังประวัตตังอัมปติวัติยังสะมณนะวาพามาเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพมนาวาเกเกนะจิวาโลกกัดมินจิอิ ติหะเตะนะคเนนะเตนะมุหุเตนะยาวพรมโลกาสัตโทอัภูคันชิอัยันจะทะสะสะหัดส,สีโลกธาตสังกัมปิสัมกัมสัมปกรมปิสัรรม,สปรรมป,ปรเวทิอัพปามาโนจะโอราโลโอภาโสโลเก ปาตุระโหสิอจิการมรมีวะเทวานังวะนุภาวังอะทะโหภักวาอุทานังอุทาเนสิอัญญา,าสิวัตะโหโกนทันโตอัญญาสิวัตะโหโ,โกนทันโยติอิติหิทงัง อายะอายะมาโตโกทันยสะอัญญาโกทันโยเทวะมานางังอโหสิติ